สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Toshihiro ครับ วันนี้ EP นี้คลิปนี้ ทาง FIFA Online 3 ตอนนี้นะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมทุยไม่ใช่ มีโปรโมชั่นใหม่ขึ้นมาครับ คือแลกเชลเป็น cash เพื่อจะมาแลกของรางวัลเป็นการ์ดฟรีๆของฟรีๆได้มานะครับนะ ซึ่งกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ หมดเขตถึงวันที่ 16 นะครับแลก cash ได้ตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปครับ ผมเติมด้วยแอป Pudding Point ครับผมนะ นี่ได้ของมาแล้ว ก็คือมีไอ้เชี่ยนี่นะครับ รับเลย โชเชโชเชนี่ครับผมนะ ก็มีการ์ดอะไรเนี่ย 10U top 200 รุ่นบวก2ถึงบวก5แล้วก็ 08 top 200 รุ่นบวก2ถึงบวก5นะฮะ ผมก็ได้มาฟรีๆครับ ทั้ง cash ฟรีแล้วก็ การ์ดฟรีด้วย ยังไงก็ สบายๆครับนะ เปิดเลยดีกว่าครับ ไม่เสียเวลาฮะ พูดเยอะ เริ่มที่ 10 ก่อนแล้วกัน ตัวดีๆจงมา สักหน่อยไป จัดมากลมๆ โป๊ะ โอ้ย เปโดบวก3ก็ดีนะฮะ มีแสงอะครับมา ตัวต่อไปครับ 08 แดง 200 รุ่นบวก2ถึงบวก5โอ้ปุ๊บ โอ้ยเย็ดเค อะไรมึงเนี่ยบาสโกวาสกี้ นั่นแหละอ่านไม่ออกนะไอ้สัสตัวนี้ต้องจะตึงแยะไม่มานะฮะ ก็นะของฟรีก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับนะผม Toshihiro ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ถ้าใครชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ